กะหล่ำปีของเรา ต้นกล้าเขาจะเหมือนต้นคะน้าเลย พอเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆ เขาก็จะเริ่มห่อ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 ของเขาเอง โดยอัตโนมัติของเขาเลย <laughs> เหลืออยู่4ต้น อันนี้แมงลัก ต้นแกนเลย มีดอกนะ นี่ต้นที่2 ต้นที่3ต้นที่4อันนี้ใหญ่หน่อย ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ต้นที่4ใหญ่ขึ้นมาหน่อย หอยก็มีหอยนะเห็นไหม หอยเขามากิน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ปล่อยกินแต่น้ำ อันนี้ก็บรอกโคลี่ บรอกโคลี่สีม่วง ปีนี้ปีแรกที่ปลูกยังไม่มีดอก เป็นแถวเลย พันทนหิมะ แต่เราก็ต้องรอดูว่า หลังจากผ่านหิมะปีนี้ไปแล้วปีหน้า เขาจะตายไหมหรือว่าเขาจะรอด เนี่ยเราก็จะมา ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกทีปีหน้า ว่าเขาจะรอดจากหิมะไหม แต่ซองเขาบอกว่ารอดจากหิมะ มะเขือเทศของเราอากาศร้อน ลูกไม่ค่อยมีเลย พอเขาออกดอกปุ๊บ ดอกเขาก็ ตาย โดนอากาศร้อน ขนาดมีสแลนนะ สแลนคุม ต้นนี้คือต้นมะเดื่อ มะเดื่อที่นี่ก็ไม่เหมาะกับเขา บางทีก็กำลังออกลูกอย่างเงี้ย หนาวมาแล้วไม่ได้กินลูก แต่ก็ปลูกเป็นไม้ประดับ ต้นนี้คือต้นซื้อมาจากร้าน ซื้อมาจากร้าน แล้วก็มีต้นที่ เราซื้อมะเดื่อแห้งมากิน เราเพาะเม็ด นี่เราเพาะเม็ด รดน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนกัน เหมือนกับต้นผลไม้โดยทั่วไป อันนี้เพาะเม็ดนะ แต่เขาก็รอดหิมะมาได้นะ แต่ปีหน้าก็ต้องดูว่าเขาจะรอดไหม ต้นแรกนุ่นซื้อต้นมาปลูก คือรอดหิมะนั้นปลูก ซื้อมาปลูกลงปีที่แล้ว รอดหิมะ ต้นนี้คือ เหมือนพวกธัญพืชอะ ธัญพืชเหมือนถั่วเปลือกแข็งอะ นี่เม็ดก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เหมือนพวกธัญพืชตัวเปลือกแข็ง เปลือกแข็ง โอ้โห ต้นนี้นี่ปลูกประมาณ6 ปีได้แล้ว น่าจะเป็นต้นเพาะเม็ดน่ะ6 ปี ลูกก็ออกปะล่อมปะแล่ม ใส่ปุ๋ยอยู่นะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ แต่ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ บางทีเขาจะไม่ค่อยชอบอากาศที่นี่ นี่เชอรี่เปรี้ยว เชอรี่เปรี้ยว เชอรี่เปรี้ยวเพื่อนบ้าน เขา รากมันมุดมามันขึ้น ก็เลยอันที่เราต้องการเราก็เอาไว้ ไม่ต้องการเราก็ขุดทิ้ง แต่ก็แพร่พันธุ์โดยรากนะ รากมันทะลุมาน่ะ เพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้านน่าจะซื้อต้นมาปลูกอะ รากมันชอนชัยเนาะ เหมือนต้นไม้ทั่วๆไปอะ รากชอนชัยเหมือนกัน ปีนี้ได้กินผลไม้ก็มีแอปเปิ้ล พอได้กิน ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้เยอะๆนะ ให้มันเป็นแบบเขาเรียกอะไร ใบเขียวให้มันมีออกซิเจน จะได้ไม่ร้อนมาก แต่ก็มีข้อเสียก็คือเราต้องเสียค่าน้ำเพิ่ม ให้มันเป็นออกซิเจนเนี่ยมันจะได้เย็นๆน่ะ ถ้าไม่มีมันก็เตียนลืมเนาะ เหมือนบ้านเราอะ บ้านเราปลูกมะม่วงใช่ไหม ผลไม้อะไรก็ได้ที่ทนแรงอะ เพิ่มความชื้นหน่อยมีออกซิเจน ที่บ้านนี่ส่วนมากจะเน้นปลูก ของกิน ไม่ค่อยเน้นปลูกดอกไม้เท่าไร ดอกไม้จะมีน้อย บางทีเราก็ปลูกไอ้ <laughs> พวกไอ้ต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ย แทนเป็นดอกไม้เนาะ แต่ว่าเราก็สามารถเด็ดมากินได้ สาลี่เพื่อนบ้านยังดกเลย น่าจะอายุ20 กว่าปีแล้ว ก่อนที่เราจะมาอยู่ที่นี่อีก ดกแล้ว ท้องฟ้าสวยเลยวันนี้ สีฟ้าสวยเลย โอ้ ตรงนี้เมฆครึ้มๆอยู่หย่อม บางทีเมฆเขาจะแบบครึ้มๆเงี้ยตามหมู่บ้านเขามีต้นไม้เยอะใช่ไหม พอเยอะมันจะมีความชื้นขึ้นไปข้างบน มันก็จะเกาะเป็นครึ้มๆอย่างเงี้ย วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลย สวยเลยเนาะ